ครับผมสวัสดีครับ เบิร์ด บี เทค ฟิตเนส ครับผมวันนี้ อ่าวันว่างๆของเราครับเราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่ครับผม นี่เลยครับ นี่ได้ ซอส ซอสก๋วยเตี๋ยวมาครับผมเขาบอกว่าเจ้านี้เด็ดครับอร่อยครับบอกงี้ครับ นี่คือซอสก๋วยเตี๋ยวพันล้านโอ้โห นี่ครับเขาบอกงี้ครับ ไม่ต้องปรุงเลยนะครับถ้าคนทำก๋วยเตี๋ยวไม่เป็นนะครับ ไม่ต้องไม่ไม่ยุ่งยากครับแค่อ่าใช้เนี้ยขวดหนึ่ง อ่าใส่ผสมน้ำไปประมาณอ่า หนึ่งจุดห้า ลิตรหรือว่าสองลิตร แค่นั้นเองครับก็ต้มให้มันเดือด ก็จะทำก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวอะไรก็แล้วแต่เลยวันนี้ผมไปทำก๋วยเตี๋ยวไก่ อันนี้จะทำเผื่อลูกน้องด้วยครับให้ลูกน้องกิน นี้สั่งมาครับนี้สั่งมาประมาณลังหนึ่งนะเดี๋ยวปีใหม่ไว้ทำ เลี้ยงแขกที่มาสังสรรค์ที่บ้านครับหรือว่า ข้างๆเพื่อนข้างๆบ้านนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทำกัน อ่าดูครับผมวันนี้ก็ทำก๋วยเตี๋ยวไก่ นี่ครับ อ่าแต่กล้องเข้ามาซูมซูมดูใกล้ๆนะครับ นี่ก็ตีนไก่ นะครับแล้วก็ ใช้น่องไก่ไปตลาดมาครับไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ไปแล้วก็ไปช้าครับของกันหมด ซื้อน่องไก่มาแล้วก็ยอต้มเสร็จแล้วก็มาฉีกเป็นเส้นๆนะครับแล้วก็มีเครื่องในพวกตับพวกกึ๋น นะครับ พวกตับพวกกึ๋น นะครับแล้วก็ไปต้มเสร็จแล้วก็มามาหั่น อ่าเหมือนเหมือนร้านเขาขายทั่วไปเดี๋ยวไก่มะระครับ นะครับโอเค ก่อนอื่นนะผมอันนี้ผมใส่น้ำไปแล้ว อ่าวันนี้ผมเติมน้ำไปประมาณสี่ลิตร อ่าเผื่อว่าเดี๋ยวผมตุ๋นไก่ไปแล้วน้ำมันจะแห้ง ไม่มีอะไรมากครับเขาบอกว่า คนไม่เป็นก็ทำกินอร่อยครับเขาบอกงี้ โอเค อันนี้ก็เก็บไว้ได้นานนะครับน่าจะประมาณเป็นปีครับผม ไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็เก็บไว้ได้นะครับอ่านี่ครับนี่ผมได้มานะ ผมใส่น้ำไปแล้วอ่าสี่ลิตร ผม นี่เลย หอมมากครับ นี่ใส่ไปเลยครับ อืม นี่เลย ล้างหน่อย เสียดายครับ บอกสูตรเข้มข้นหอมยาจีนครับผม อืมหอมหอม เขาบอกว่าไม่ต้องปรุงอะไรเลยอ่ะเราเรามาลองดู น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวพันล้าน เผื่อเรากินแล้วจะได้มีเงินพันล้านครับแน่ ก็เดี๋ยว ถ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ ที่ข้างล่าง หรือว่าอาจจะขึ้นภาพไปให้นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ อ่าเผื่อจะสนใจสั่งซื้อนะครับไปทำก๋วยเตี๋ยวกินครับ ทำได้ทั้งครอบครัวบางทีทำ แจกเพื่อนๆบ้าน อ่าเขาบอกว่าต้องใส่อะไรแล้วครับกระทมกระเทียม รากผักชี พริกไทยเม็ดไม่ต้องใส่เขาบอก ผสมน้ำอย่างเดียวผมก็จะใส่พอดีไปตลาดมาได้หัวไชเท้ามีเหลือในตู้เย็น ไปตลาดมาแล้วก็ เอามาวันนั้นมากินอ่า กินกับแซลมอนวันนั้นครับมันเหลือก็เลยเอามาใส่ อ่าใส่ไชเท้าไป แล้วก็ เอาขาไก่นี่ครับลงไปตุ๋น นี่ใส่ขาไก่ไปตุ๋น ก็ตุ๋นทิ้งไว้ประมาณสัก ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งครับเปิดไฟเบาๆไป นี่ก็ทำเผื่อลูกน้องกินด้วย เขาบอกเลยว่าเด็ดเลยครับ การันตีนะครับเขาบอกการันตีมาเลยครับว่าอร่อย อ่านะครับ อันนี้ก็ผมจะเก็บไว้เดี๋ยวรอน้ำมาเดือดค่อยใส่ อันนี้มาต้มให้มันสุกแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็เอาไว้ฉีก ส่วนข้างในก็เอาไว้หั่นซอยนะครับ แล้วก็แล้วแต่ลูกค้านะครับก็มะระเราจะซอยก็ได้หรือว่า ผมเดี๋ยวผมจะตุ๋นมะระไปด้วย ให้มันเปื่อยๆก็แล้วแต่คนชอบอันนี้ ใครชอบมันไม่มีสูตรตายตัวครับ สูตรใครก็สูตรใครสูตรใครก็สูตรมันครับ แล้วแต่ครับความอร่อยของแต่ละคน ชอบอะไรก็ใส่ไป อ่า นี่ครับแต่ผมมา ให้ลูกค้าดูนะครับทำไมอ่าที่ร้านผมนะครับสินค้า ลู่วิ่งทำไมราคาถูกนี่ผมมาพามาดู อันนี้ในห้องครัวผมนะ นี่ดูในห้องครัวผม ไงอ่า ผมเปิดเปิดมาประตูเดียวเนี่ยเปิดปุ๊บเนี่ย เห็นเลยโกดังผมที่ไว้สินค้าที่ไว้ลู่วิ่งอ่าผมบอกเลยที่ผมขายถูกอะครับ ผมไม่มีผมไม่ต้องไปเช่าเขา นี่ดูเลย นี่อันนี้เป็นทำไว้ไว้ของครับนี่ ตอนแรกครับผมมาเต็มเนี่ย แต่ขายไปหมดแล้วนี่เหลือเท่านี้ครับดู เหลืออยู่สักยี่สิบตัวมาเป็นร้อยครับ หมดแล้วเดี๋ยวประมาณเดือนมกรา ประมาณเดือนมกราจะมาเข้ามาอีกสี่ร้อยตัว อ่าเดี๋ยวเข้าไปอีกสี่ร้อยตัวมกราประมาณต้นต้นเดือนครับ นี่ พอดีน้ำมันซึมครับผมก็เลยเปลี่ยนรางน้ำใหม่นะครับ นี่มีรางน้ำเกะกะนิดนึงแล้วก็พวกอะไหล่ไม่ต้องกลัวครับผมนี่ครับอะไหล่มีหมดครับ มอตมมอเตอร์พวกนี้ครับอะไหล่มีหมดทุกอย่างอ่าฝาคุมฝาครอบมีหมด มีหมดทุกอย่างครับอะไหล่ไม่ต้องห่วงครับ ลูกค้าซื้อไปบอกเลยการันตีนี่ครับ พวกแผงวงจรนี่ครับแพ็คไว้อย่างดี นี่มีหมด ทุกอย่างนะครับ บางทีลูกค้าทักเข้ามาเอ้ยมันถูกมันดีไหมมันใช้งานได้จริงไหม ก็ผมก็ ไม่เอากำไรเยอะครับพออยู่ได้ ลูกน้องอยู่ได้ ผมอยู่ได้อ่าโอเคครับ ไม่เอากำไรเยอะเพราะว่าผมไม่ไม่ต้องไปเช่าโกดัง ใหญ่ๆเสียค่าใช้จ่ายอันนี้ก็ทำโกดังที่บ้านเลย เนี่ยครับ อยู่ได้ก็ประมาณสักสี่ร้อยตัว สบายๆครับผม อ่าผมผมไม่ไม่ได้ใช้ ต้นทุนเยอะครับและอีกอย่างครับผมผมซื้อโดยตรงมาจากโรงงานโดยตรงผมบอกเลยไม่มีที่ไหนที่ว่าจะมีสต็อกของ ทีหนึ่ง สี่ร้อยตัวห้าร้อยตัว ไม่มีผมบอกได้เลยอ่ามีที่ผมไม่แหละบอกเลย อ่าที่ผมขายถูกได้ผมซื้อทิ้งสี่ร้อยตัว อ่าราคาผมก็จะลดอ่าต้นทุนอ่าเขาโรงงานเขาจะลดราคาให้ ลงมาก็ได้ราคาถูกหน่อยนึง อ่าบอกเลย ที่ขายถูกไม่ใช่ว่าของไม่ดีนะ ผมก็ซื้อมาจำนวนเยอะมันก็ได้ราคาถูก อ่าเนี่ยครับ พอเดินเข้ามาปุ๊บเข้ามาในห้องครัวเลยนะเป็นไงโอ้โหอ่า นะบอกเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราเราเรามารอดูก๋วยเตี๋ยวไก่กัน นะ ระหว่างนี้นะครับผมก็จะ ปิดฝาไว้เปิดไฟเบาๆไปตุ๋นไว้สัก อ่าชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง ปิดฝาไว้ครับ โอเคครับเดี๋ยวรอวันละชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเปื่อยหรือยัง นะครับ ครับผม ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปแล้ว ประมาณครึ่งชั่วโมงครับมาเปิดหม้อดูกันหน่อย โอ้โห ดูครับอือหือ สีสันน่ารับประทานเหลือเกินครับ อืม เดี๋ยวขอชิมน้ำดูหน่อยนะครับ ชิมน้ำดูหน่อยครับ อืม หอมครับหอมหอมมากเลย อืมได้โอเคเลยครับ อันนี้ผมก็ จะใส่มะระลงไปตุ๋นไปเปื่อยหน่อย ชอบกินมะระครับแล้วก็ จะมีมะระ ซอยไว้แบบกินสดๆด้วย ก็ซื้อผักมาก็จะมีถั่วงอกโหระพามะระนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ ผมจะ ล้างผักไว้ ซอยหั่นผักไว้ซอยผักไว้แล้วก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำครับ ก็ทิ้งตุ๋นทิ้งไว้ไปเรื่อยๆครับ ใส่มะระไป นี่ก็เมื่อกี้ครับตากล้องทำมีตากล้องนะครับ ตอนนี้ <laughs> ตากล้อง กลับบ้านแล้วครับ เลิกงานแล้วครับ นี่ก็ถ่ายเองครับผม ใส่มะระลงไป ตุ๋นไปเปื่อยครับผม อ่า แล้วก็น่าผมว่าคิดว่าน่าจะใส่อันนี้ไปแล้ว ใส่นี่ลงไปเลยดีกว่า ก็ต้มไว้สักสิบห้านาทีแล้วค่อยตักขึ้นมานะครับนี่ก็จะใส่ พวกไก่ลงไปเลยดีกว่า เดี๋ยว เคลียร์พื้นที่นิดนึงก่อน อืม นี่ครับ ก็ใส่น่องไก่ลงไปเลย น่าจะล้นหม้อหรือเปล่าเนาะ ฟ้าบ อือหือ อื้อหือเกือบล้นครับผม แล้วก็เครื่องในนี้มันมันมันสุกง่ายนะครับ เดี๋ยวก็ ต้มแป๊บเดียวเดี๋ยวให้น้ำมันลงนิดนึงก่อน เดี๋ยวค่อย ใส่เครื่องในลงไปครับ เดี๋ยวรอดู ตอนต่อไปนะครับผมเดี๋ยวปิดฝาไว้โหน่าจะปิดฝาเกือบไม่ได้เลยครับ โอ้ยน้ำซึมออกมาครับ ต้องแง้มๆไว้หน่อยก็ได้ ไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้อง ตักน้ำออกนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตตักน้ำออกนิดนึงนะครับผม ครับวันนี้ผมก็ตักน้ำออกแล้วครับผม ตักน้ำเก็บไว้ครับเดี๋ยวถ้ามันแห้งเราไว้เอาไว้เติมครับ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ ตุนไป อ่าเดี๋ยวเราก็จะตักน่องไก่ขึ้นมา พักไว้นะครับถ้ามันสุกแล้วนะครับ เอามาฉีกนะครับผม อ่ารอดูครับเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะไป อ่าล้างผักหั่นผักไว้นะครับแล้วก็อาจจะไปเสร็จแล้วอาจจะไป อ่าอาบน้ำอ๋อยังครับต้องหั่นผักเสร็จแล้วเดี๋ยวเจียวกระเทียม กระเทียมต้องเจียวเองครับผมเดี๋ยวเจียวกระเทียมนะครับ เจียวกระเทียมแล้วก็ไปอาบน้ำ ครับผม ครับผมนี่ก็ เอาน่องไก่ลงไปแล้วครับเมื่อกี้ก็น่าจะ ประมาณยี่สิบนาที สิบห้าถึงยี่สิบนาทีได้แล้วครับนี่ครับ น่าจะสุกแล้วครับ เมื่อกี้ก็ เจียวกระเทียมแล้วครับกระเทียมที่เจียวเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะตัก น่องไก่ขึ้นมาครับ เอามาพักไว้เราไว้ฉีก อืม นี่เลย ตักมาพักไว้นะครับ ไม่ถนัด นี่ก็ได้นะครับ เอานี่ไว้อย่างนี้ก่อน โอ้ย ผมไม่ได้เติม ซีอิ๊วหรือว่าเติมอะไรสักอย่างนะครับไม่ได้เติมอะไรสักอย่างเลยนะครับ ก็แค่ใส่น้ำซอสกับน้ำเปล่าไปครับแค่นั้นเอง เราก็จะได้ สีออกมาสวยด้วย ไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับย้ำเลย ของเขาดีจริงๆอันนี้ลงไปตุ๋นต่อ นี่เอาไว้ฉีกนะครับ นี่เราไว้เอามาฉีก เอาไว้ฉีกโอ้โห ร้อนมาก อืม นี่เลย โอเค นี้ผมก็จะใส่ เครื่องในครับ นะ ใส่เครื่องในลงไป นี่ก็เอาไว้หั่นเหมือนกันครับนี่ใส่เครื่องในลงไป อืม โอเคก็ ก็ตุ๋นทิ้งไว้สัก สิบนาที ก็น่าจะสุกแล้วจริงๆไม่ถึงครับมันมาสักห้านาทีก็สุกแล้วแหละ โอเคปิดฝาต่อ โอเค เราดูครับ ครับผมก็หลังที่ผมจากใส่อา ใส่เครื่องในลงไปนะครับคราวนี้ก็สุกแล้วครับประมาณห้านาที น่าจะได้ นะครับโอเคสุกแล้วผมก็ตักขึ้นมาเลยครับ คราวนี้ผมก็จะตักขาไก่เรา ตักขาไก่ตีนไก่ขึ้นมาเลยครับเพราะว่าลองชิมดูแล้วครับโอเคมันเปื่อยได้ที่แล้ว นี่เราตักแยกไว้ครับ ถ้าเราเอาไว้นานนะครับเวลาเราอุ่นมันก็จะยิ่งเปื่อยไปกันใหญ่ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตตักขาไก่มาพักไว้ก่อนนะครับ อ่าเพราะถ่ายคนเดียวครับไม่มีมือ โอเคเดี๋ยวตักขาไก่กันนะครับ ครับผมนี่เลยครับผมก็ตักขาไก่ขึ้นมาพักไว้แล้ว นะมีเครื่องในมี มีขาไก่แล้วก็มีน่องเดี๋ยวเราอันนี้น่องผมจะฉีกครับเมื่อกี้มันร้อน อ่าแล้วก็พวกมะระผมก็ตักแยกไว้แล้วนี่ โอเคนี่ก็น้ำซุปนะครับ ก็วันนี้เส้นซื้อ เป็นเส้นหมี่เหลืองมาครับผม อ่า นี่ครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตครับผม ไปอาบน้ำก่อนนะครับ นะเดี๋ยวค่อยมากินก๋วยเตี๋ยวไก่กัน โอเคครับ ครับผมนี่เลยหลังที่ผม ตักมาพักไปหมดแล้วไก่ที่น่องไก่ผมมาฉีกนี้ครับเครื่องในก็หั่นแบบนี้ครับ นี่หั่นไว้ครับอ่าเดี๋ยวเราจะ เอามาโรยหน้าอันนี้ก็เดี๋ยวมาลวกเส้น ก็ผมซื้อแต่หมี่เหลืองมานะครับผม มีแต่บะหมี่เหลืองครับ แล้วก็ลวกเส้นครับผม ลวกเส้นแป๊บนะครับผม แล้วมาลวกเส้นกัน ครับผมนี่เลยครับอ่าลวกเส้นได้ที่แล้วครับ มาเลย นี่เลยครับ นะ แล้วก็มาคลุกกับ กระเทียมเจียวนะครับผมตากล้องซูมมาครับกระเทียมเจียวนี่เจียวเองนะครับผม จัดไปครับ นะคลุกมาเลยครับผม ตากล้องมาใกล้ๆหน่อยครับ ซูมหน่อยครับนี่ คลุกกระเทียมเจียวครับอ่า โอเค จากนั้นก็ ลวกถั่วงอกนะครับเดี๋ยวลวกถั่วงอก อันนี้ผมจะใส่นะครับตากล้องมาใกล้ๆครับผม นี่เลยครับไก่ที่เราฉีกไว้เมื่อกี้ใส่ไปครับขาไก่ครับ นี่ เข้าไปขาไก่ครับเครื่องในครับ อ่า อืมชอบ นี่ครับ ก็เดี๋ยวลวกถั่วงอกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับผมลอกถั่วลอกอ่าลวกถั่วงอกครับใส่โปะหน้าหน่อยครับ นี่ ยังไงครับอือหือโรยด้วยนี่ครับต้นหอมผักชีครับตะกล้องไม้ใกล้ครับ ต้นหอมผักชีโรยหน่อย ฟ้าบนะ จากนั้นก็ตักน้ำซุป นี่เลยน้ำซุปเราร้อนๆ ใส่น้ำซุปไป น้ำซุปนี่ผมไม่ได้ปรุงเลยนะครับใส่น้ำเปล่าครับน้ำเปล่ากับน้ำซอสนะครับ นี่ ถ้าลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆนะครับทำกินก็ ผมแนะนำเลยใส่พริกป่น พริกป่นแล้วก็น้ำส้มน้ำปลานิดนึง นะ นี่นะครับ หน้าตาครับ เรามาดูตรงนี้ครับผักครับผมผักแก้มนะครับก็จะมีโหระพาถั่วงอกมะระ แต่ถ้าได้ให้เด็ดเลยนะครับ ต้องมีพริก พริกนะครับจิ้มมือกะปิกินด้วยครับโหมันเข้ากันดีครับ อ่า นี่ผมก็ ไปปรุงมา ใส่พริก ใส่พริกพริกนี่คั่วเองนะครับอ่าใส่พริกแล้วก็น้ำส้ม อ่าเรามาคนครับผม แล้วกล้องซูมใกล้ๆครับได้เห็นแบบ นี่เลยเนื้อเนื้อเลยครับ นี่ครับ อือหือ แต่ว่าน้ำซุปเขานะครับ ถ้าเราไม่ต้องปรุงครับถ้าลูกค้าแบบหรือว่าเพื่อนๆชอบแบบไม่ต้องปรุงมันก็หอมอร่อยแล้วครับ อ่าแต่ว่าผมชอบเผ็ดๆเปรี้ยวๆแล้วก็ปรุงไปนะครับ เอาถั่วงอกดิบใส่นิดนึง อ่าใส่มา นี่ดูครับเดี๋ยวชิมดูครับ ดูครับ อือหือนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ เมื่อก่อนผมไม่กินแบบนี้นะ อันนี้กะปิตาอ่าเรือใบ เมื่อก่อนผมไม่กินนะครับพอดีแฟนผมคนอีสานครับเขาแนะนำให้ผมกินแบบนี้นี่นะครับ หืม อือหือ ละ ยื่นปีไป อืม อืมอืม พริกพริกพริกขึ้นมา อืม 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 เข้ากันมาก อืม เนื้อเข้า ของเลย เนาะ อืม อืม นี่แหละ อืม อืมครับเพื่อนๆอืมอืมอืม เด็ดจริง อืม อืมพริกพริก ยิ้มปีไป อือหือ อืม เข้ามาก อืม อืม อร่อยครับ อย่าลืมครับถ้าสนใจน้ำซอส ลองไปชิมดู ผมฝากเบอร์ไว้ให้เดี๋ยวขึ้นรูปแล้วก็ฝากเบอร์ไว้ให้ โอเคครับตากล้องผมหิวแล้วเดี๋ยว ก็ขอจบคลิปนี้เป็นแค่นี้ก่อน ตากล้องไม่ไหวครับตากล้องหิวแล้วโอเคครับผมขออนุญาตกินต่อกันนะครับครับผมสวัสดีครับ